มาเราจะเล่าให้ฟัง มาดูรีวิว
สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องมาดูรีวิวอีกคลิปนะคะ วันนี้กุ๊กไก่มีเรื่องตื่นเต้นอยากจะมาเล่ามาขยายความให้ฟังกันแบบทุกซอกทุกมุม เพราะว่านี่คือหนึ่งในมหาโปรเจกต์ซีรีส์จีนที่แฟนๆทั่วโลกรอคอยกันมาแสนนาน เรื่องนี้เลยจ้าคัมภีร์วิถีเซียน ในชื่อภาษาอังกฤษก็คือ The Immortal Ascension ออกเสียงถูกไหมเนี่ย แค่ได้ยินชื่อก็ขนลุกแล้วปะเราจะมาเจาะลึกกันว่าทำไมทุกคนถึงห้ามพลาดซีรีส์ที่ใกล้จะ on air เรื่องนี้ค่ะ อันดับหนึ่งนะ เรามาพูดเรื่องย่อกับความน่าสนใจของพล็อตกัน คือเรื่องคัมภีร์วิถีเซียนเนี่ย เป็นซีรีส์จีนแนวกำลังภายในแฟนตาซีเทพเซียน แต่ว่ามันไม่ใช่เทพเซียนทั่วๆไปนะทุกคนที่พระเอกเกิดมาก็เก่งเทพ หรือมีของวิเศษติดตัวใดๆ เรื่องนี้คือที่สุดแห่งความสมจริง แต่เป็นความสมจริงในโลกแฟนตาซีพล็อตคือเรื่องราวมันเริ่มต้นที่หานลี่ พระเอกของเราที่เป็นเด็กหนุ่มจากหมู่บ้านที่โคตรยากจน แบบว่าฐานะทางบ้านไม่มีอะไรเลย เป็นตาสีตาสาไม่ใช่ว่าจะเป็นลูกคนรวยตกยาก หรือเป็นรัชทายาทปลอมตัวมาแบบเรื่องอื่นเด้อ นี่คือคนธรรมดาที่สุดเท่าที่เขาจะเป็นได้ แล้วโชคชะตาก็นำพาให้พระเอกได้ก้าวไปในสำนักยุทธเล็กๆ และนั่นเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้หานลี่เหยียบเข้าสู่เส้นทางแห่งผู้บำเพ็ญเพียรเพื่อมุ่งสู่ความเป็นเซียนเป็นอมตะ ความพีคของตัวละครหานลี่คือเป็นคนธรรมดาจริงๆ คุณสมบัติทางจิตวิญญาณเพื่อฝึกตนก็อยู่ในระดับที่เรียกว่า basic ห่วยเลยก็ว่าได้ ไร้พรสวรรค์ไม่มีอาจารย์เทพหนุนหลัง อันเดียวที่เขามีก็คือสติปัญญา ความมุ่งมั่นที่ไม่เคยยอมแพ้ และการตัดสินใจที่สุดจะเด็ดขาด คือพระเอกเนี่ยต้องใช้สมองกับความพยายามมากกว่าคนอื่นเป็นร้อยเท่าพันเท่านะ เพื่อเอาตัวรอดในโลกของผู้ฝึกตนที่สุดแสนจะโหดร้าย ที่มันมีแต่การแข่งแย่งชิงดีชิงไหวชิงพริบกันอยู่ตลอดเวลา แต่ว่านี่แหละจ้ะมันคือเสน่ห์ของเรื่องนี้ เราทุกคนนะจะได้เห็นการเติบโตของตัวละครที่เริ่มจากศูนย์หลายอย่างมันเรียวมากๆ แบบว่าแกเราทุกคนก็ต้องดิ้นรนกันไม่มากก็น้อยเป้าหวา ทุกคนรวมทั้งกุ๊กไก่ด้วยมันชอบตรงนี้แหละ คนที่เกิดมามีพร้อมแบบ skill พระเอกในโลกนี้เนี่ยโลกความจริงมันมีไม่กี่คนหรอก คือดูแล้วมันแบบน่าจะให้ feel อยากเอาใจช่วยหานลี่สุดๆว่าป่ะ และข้อ 2 นะคะต้นกำเนิดความปังมันมาจากนิยายและแอนิเมชัน คือก่อนที่จะมาเป็นซีรีส์คนแสดงฟอร์มยักษ์ขนาดนี้ต้องบอกว่าต้นฉบับเขาปังมาก่อนเด้อคัมภีร์วิถีเซียนเนี่ยนะ ดัดแปลงมาจากนวนิยายออนไลน์ ระดับตำนานของนักเขียนที่ชื่อวังอุย และมีจำนวนตอนยาว 2,400 ตอนสำหรับใครที่เป็นสายอ่านในไทยก็มีข่าวดีค่ะ เพราะว่ามันมีฉบับนิยายแปลไทยออกมาให้อ่านกันแล้วในรูปแบบอีบุ๊กนะ มีทั้งหมด 32 เล่มจบ ราคาอยู่ที่เล่มประมาณ 329 บาท เข้าใจว่าสามารถหาซื้อกันได้ตามแพลตฟอร์มออนไลน์นะคะ แต่จะบอกไว้ตรงนี้ก่อนเลยว่าต้นฉบับภาษาจีนมีภาค 2 ด้วย 2,400 ตอนนี้เป็นแค่ภาคแรกนะคะ ภาคแรกมันจะเป็นเรื่องราวแดนมนุษย์กับแดนวิญญาณ ส่วนภาค 2 จะเป็นเรื่องราวแดนเซียน นิยายแปลไทยทั้งเล่มกับแบบเป็นตอนที่แปลไทยแล้วเนี่ยจะจบที่ภาคแรกหรือว่าเรื่องราวในแดนวิญญาณถ้าจะเอาสมบูรณ์หรือว่าภาค 2 ด้วยที่เป็นแดนเซียนที่ได้ยินว่ามีประมาณ 1,500 กว่าตอนเนี่ยเราต้องรอใครสักคนซื้อลิขสิทธิ์มาแปลกันค่ะ หรือว่าถ้าตอนนี้มีแปลแล้วนะผิดถูกยังไงก็กุ๊กไก่ขออภัยมาณที่นี้ แต่ว่าที่หามาล่าสุดก็คือยังไม่มีแปลไทยนะคะภาค 2 แต่มันยังไม่หมดแค่นี้นะ ความสนุกและความยิ่งใหญ่ของเรื่องนี้มันถูกการันตีด้วยแอนิเมชันที่ผลิตโดย Bilibili มันเป็นหนึ่งในแอนิเมชันที่ภาพสวยที่สุด เนื้อเรื่องดีที่สุดและได้รับความนิยมสูงสุด ใครยังไม่เคยดูนะ แนะนำให้เปิดไปดูนิดนึงก็ยังดีแกงานภาพอลังการแอคชั่นลื่นไหลโคตรสมจริง มีหลายตอนมากๆไปวอร์มเครื่องรอดูซีรีส์คนแสดงกันก่อนก็ได้นะคะที่ Bilibili ค่ะอ่ะมาเรื่องที่ 3 นะคะ คือทีมแสดงและผู้สร้างระดับเทพ เป็นเวอร์ชั่นคนแสดงแกเขาจะเต็มไม่มีกั๊ก มาดูทีม cast กันดีกว่า บทพระเอกหานลี่ของเราได้เทพบุตรเดินดินเบ้าหน้าฟ้าประทาน มันจะเป็นใครไปไม่ได้ กับคำนี้เบ้าหน้าฟ้าประทานมันต้องเป็นอย่างอย่างเท่านั้น และนี่มันเป็นการพลิกบทบาทครั้งสำคัญอยู่นะ จากสุด perfect สามีสุด perfect ของฉัน มากลายเป็นหานลี่ที่ต้องสู้ชีวิตมันก็น่าดูเนาะส่วนนางเอกนะคะหนานกงหวานเนี่ยได้นักแสดงสาวสวยมากฝีมืออย่างจินเฉินมารับบท ต้องรอดูเคมีคู่นี้นะ เอาจริงคือตั้งแต่ดูมาสำหรับหยางหยางเนี่ยไม่ค่อยกลัวเลย เพราะว่าเคมีสาธารณะเวอร์อีกหนึ่งตัวละครสำคัญที่หลายคนจับตาก็คือตัวละครหวังฉานค่ะ จากสำนักหุบเขากระบี่อสูรซึ่งก็ได้หนุ่มหล่อร้ายอย่างวังตั๋วมารับบท โอ้โห คืออันนี้มันเคสดีมาก มันจึ้ง มันใช่ มันจึ้งอ่ะ ส่วนเบื้องหลังก็ไม่ธรรมดาทุกคน ผู้กำกับเรื่องนี้ก็คือหยางหยาง แกไม่ใช่หยางหยางเบาหน้าฟ้าประทานไม่ใช่สามีฉัน แต่หยางหยางนี้คือผู้กำกับหญิงที่ชื่อเหมือนพระเอกเดะ ฝีมือของผู้กำกับคนนี้นะทุกคนพูดไปมันจะไม่มีคนไม่รู้จักได้ยังไงก็เรื่องห่านท้าชะตาฟ้าปริศนายุทธจักรหรือว่า Joy of Life เอาเซ่ขึ้นหิ้งปะละเรื่องนี้ แค่นี้ก็เชื่อใจได้ว่า production ต้องอลังการงานสร้างแน่นอน แล้วยิ่งตัวอย่างที่ปล่อยออกมานะคะทุกคน CG เรื่องนี้โคตรโหด ทีมงานเบื้องหลังได้ข่าวว่าทำงานกันหนักมากๆ มันตื่นตาตื่นใจสมมงการเป็นซีรีส์แฟนตาซีฟอร์มยักษ์จริงๆให้ตายเฮ้อ อ่ะประเด็นที่ 4 คือจำนวนตอนและอนาคตของซีรีส์สำหรับซีรีส์ที่หยางหยางแสดงล็อตแรกเนี่ยนะ อัปเดตล่าสุดมีความยาวอยู่ที่ 34 ตอน เดี๋ยวรอประกาศใช้จริงไม่รู้เป็นยังไง แต่คำถามที่ทุกคนอยากรู้ที่สุดคือมันจะจบภาคเดียวเลยไหมคำตอบก็คือมันเป็นไปไม่ได้เพื่อน อย่างที่บอกว่านิยายมันยาวมากเวอร์ตั้ง 32 เล่มแก การเล่าเรื่องทั้งหมดมันจะยัดลงใน 44 ตอนได้ยังไงเนาะถูกไหม คือฉันนี่แหละสงสัยมันเล่าถึงตรงไหนวะซีรีส์ภาคแรกเนี่ยนะ จะเล่าถึงแค่ช่วงเริ่มต้นการเดินทางของฮันลี่เท่านั้น แล้วก็ได้ข่าวว่าถ้าซีรีส์ประสบความสำเร็จอย่างที่ทุกคนคาดหวังเราก็น่าจะได้เห็นภาค 2 ภาค 3 ตามออกมาอย่างแน่นอนเฮ้ยหวังว่าจะได้ดูการผจญภัยทั้งหมดให้สมบูรณ์เนาะอยากดูอยากดู แล้วก็นะจริงๆแล้วเรื่องนี้นะคะ จะฉายทาง Youku แต่ได้ข่าวว่าข่าวดีเลย แฟนๆชาวไทยก็น่าจะสามารถชมทาง Monomax ได้ด้วยค่ะ เตรียมตัวนับวันรอกันได้เลยนะ เพราะว่าในเว็บของ Monomax ในแอปขึ้นเรื่องนี้แล้วจ้า คือแค่รอการประกาศอย่างเป็นทางการ แต่ว่านะแอบกระซิบว่าลือกันหนาหูว่าอาจจะได้ฉายในช่วงสิ้นเดือนกรกฎาคมปี 2025 นี้แหละทุกคน เรามารอลุ้นไปด้วยกันเนาะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับข้อมูลทั้งหมดที่กุ๊กไก่เอามาฝากวันนี้บอกเลยว่าคัมภีร์วิถีเซียนเนี่ยนะมันไม่ใช่แค่ยิ่งใหญ่แต่ว่ามันเต็มไปด้วยรายละเอียด แล้วก็เรื่องราวที่น่าติดตามมากๆ ส่วนตัวกุ๊กไก่ก็คือรอไม่ไหวแล้วจริง นอกจากจะเป็นแฟนซีรีส์สายเทพเซียนแฟนตาซีที่แบบชอบโคตรๆนะ ก็ยังคือเราคือเมียทิพย์เมียมโนของหยางหยางไง มันจะไม่ดูได้ยังไงใช่เปล่าแล้วเพื่อนๆล่ะคะ รอเรื่องนี้อยู่ไหมตื่นเต้นกันอยู่หรือเปล่า หรือว่าใครที่เป็นแฟนนิยายหรือแอนิเมชันช่วยแชร์หน่อยว่ามันดีมันปังมันจึ้งมันเลิศเบอร์ไหน สุดท้ายนะคะ สุดท้ายของสุดท้ายถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจ แล้วที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe ให้กับช่องมาดูรีวิวด้วยนะ จะได้ไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารซีรีส์แบบนี้อีกสำหรับวันนี้กุ๊กไก่ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ